สวัสดีค่ะนักลงทุนทุกท่านวันนี้พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ในวันอังคารที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เรามาเริ่มต้นจากการซื้อขายของกองทุนขนาดใหญ่ก่อนนะคะ เมื่อวานนี้ทั้งกองทุนทองคำ เอช พี ดี อาร์ และกองทุนโลหะเงิน iShares นั้นไม่มีการเปลี่ยนแปลงสถานะ ขณะที่การเคลื่อนไหวของสินทรัพย์อื่นๆเมื่อวานนี้ปรากฏว่า การเคลื่อนไหวทั้งโลหะเงิน ค่าเงินยูโร และน้ำมัน รวมทั้งดัชนีดาวโจนส์ได้ปิดลดลง ขณะที่ดอลลาร์อินเด็กซ์สามารถที่จะปรับขึ้นได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น ปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลกระทบต่อการเคลื่อนไหวของราคาทองคำ ปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลกระทบต่อการเคลื่อนไหวของราคาทองคำนั้นก็ยังคงเป็นปัจจัยเดิมๆ ทั้งการคาดการณ์เกี่ยวกับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งทางฝั่งของสหรัฐอเมริกา แล้วก็ทางฝั่งของยุโรป โดยเมื่อวานนี้ก็คือมีการคาดการณ์เกี่ยวกับมาตรการ คิว อี สาม เกิดขึ้นว่าจะสามารถเกิดขึ้นได้หรือไม่ โดยเขาได้จับตามองการพูดของประธานเฟดในวันศุกร์ที่จะเกิดขึ้น ทำให้มีกระแสข่าวว่าประธานเฟดในวันศุกร์นี้อาจจะไม่มีการพูดถึงมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ ทำให้ราคาทองคำได้ปรับตัวลดลง แต่อย่างไรก็ตามการเคลื่อนไหวของราคาทองคำก็ยังคงเป็นไปตามกรอบแคบๆอยู่ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ปัจจัยสำคัญที่นักลงทุนควรติดตามก็คือตัวเลขสำคัญทางเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาในตอนสามทุ่ม ซึ่งเป็นตัวเลขดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภค และในวันพรุ่งนี้ก็จะมีการประกาศตัวเลขประมาณการ จี ดี พี ในไตรมาสสองของสหรัฐด้วย ซึ่งเบื้องต้นนั้นได้มีการประมาณการไว้ที่อยู่ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มากกว่าประมาณการครั้งแรกซึ่งอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหากตัวเลขดังกล่าวได้เกิดขึ้นจริงก็อาจจะทำให้เป็นข่าวลบต่อราคาทองคำในวันพรุ่งนี้ได้ นอกจากนี้เรื่องเกี่ยวกับทางยูโรโซนก็มีประเด็นความคืบหน้ามากขึ้น เมื่อมีกระแสข่าวว่าตัวเยอรมนีแล้วก็ตัวฝรั่งเศสได้มีการนัดหารือโดยเฉพาะเกี่ยวกับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ นอกจากนี้ก็มีกระแสข่าวว่าสเปนได้เข้าหารือกับ อี ซี บี เรื่องเกี่ยวกับการที่ อี ซี บี จะเข้าแทรกแซงตลาดพันธบัตรของสเปน อย่างไรก็ตามนักลงทุนควรระมัดระวังกระแสข่าวที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ เพราะว่าอาจจะมีข่าวลือเกิดขึ้นมากมาย ดังนั้นแล้วนักลงทุนก็อาจจะเน้นการเล่นในกรอบไปก่อน ระหว่างแนวรับแนวต้านประจำวันของราคาทองคำค่ะ ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำ เมื่อวานนี้ราคาทองคำได้เปิดที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์ อย่างไรก็ตามเมื่อไม่มีความเชื่อมั่นเกี่ยวกับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจว่าจะออกมาได้จริงหรือไม่ ทำให้ราคาทองคำระหว่างวันได้ปรับตัวลดลงที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์ และทำให้ราคาลดลงไปประมาณ หกจุดสองห้า ดอลลาร์ต่อออนซ์ และถ้านักลงทุนสามารถสังเกตในกราฟก็จะเห็นว่าราคาทองคำแท่งกราฟนั้นก็เริ่มที่จะเป็นสีแดง นั่นหมายความว่าเมื่อวานนี้ก็ได้มีการปรับตัวลดลง และมีการเคลื่อนไหวเข้ามาในบริเวณกรอบของเส้น Bollinger Band อีกครั้งหนึ่ง ทำให้ราคาทองคำในช่วงนี้นักลงทุนควรเน้นเล่นตามกรอบระหว่างแนวรับแนวต้านเป็นสำคัญไปก่อน สรุปภาพรวมการลงทุน ราคาแนวรับอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ และ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ ขณะที่แนวต้านจะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบหก และ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสาม โดยในตอนเช้าราคาทองคำก็ได้ปรับลดลงมาบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งนักลงทุนควรจับตามองบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด และ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์เป็นสำคัญ ซึ่งหากว่าวันนี้ราคาทองคำยังสามารถยืนอยู่เหนือบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์ได้ นักลงทุนก็สามารถที่จะเข้าซื้อเก็งกำไรได้อีกครั้งหนึ่ง โดยที่มีแนวต้านสำคัญอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์ อย่างไรก็ตาม เนื่องจากการเคลื่อนไหวของเมื่อวานนี้ ทำให้ราคาทองได้ปรับตัวลดลง ดังนั้นแล้วช่วงนี้ทาง YLG แนะนำว่านักลงทุนยังควรเน้นเล่นเก็งกำไรระหว่างวันระหว่างแนวรับและแนวต้านเป็นสำคัญเป็นสำคัญไปก่อน จนกว่าราคาจะสามารถ ทะลุแนวเส้น Bollinger Band ได้อีกครั้งหนึ่ง ทาง YLG ขอจบการวิเคราะห์ราคาทองคำเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ